ครับผมมาชมกันอีกมุมนะครับผม มาดูการเริ่มขุดสระนะครับผม กับเจ้า Super X Super LC นะครับคันนี้140ตัวนี้ก็ใช้เครื่อง K3V ดินก็จะเป็นดินทรายนะครับดินข้างล่าง เริ่มขุดสระนะครับ น่าจะเริ่มจากตรงนี้ก็น่าจะมาจบตรงนี้ครับผม ดู เจ้า sk140 กันนะครับผม เสียงเงียบกริบ ชมกันยาวๆเลยนะครับ รถคันนี้ ตอนแรกนึกว่าแกะเก่าแกะกล่องมานะครับคันนี้แกะมาจากระยองครับเป็นมือสองนะครับผม แกะมายังไม่ถึงปีนะครับ แต่สภาพก็ยังเปี้ยนะครับผม น่าจะตั้งแนวก่อน เริ่มขุด บุงกี 0.5 ลูกบาศก์เมตร โรลเลอร์7ตัวแคเรีย2ตัว เครื่องมิตซูบิชิ ปั๊ม K3V ผลิตอยู่แถวระยองนะครับคันนี้ อยู่การทำงานนะครับ ช่วงล่างเต็มไฟฟ้าครบ ช่วงนี้รถขุดก็งานเยอะนะครับตอนนี้ เจอดินทรายแบบนี้ก็กินหมูครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับฝนก็เริ่มจะตกมาแล้วครับผม น่าจะเป็นการโยนดินใส่คันคูนะครับ โอ้ขุดสระอยู่สูงขนาดนี้ไม่รู้น้ำจะมีหรือเปล่า ฝนก็เริ่มจะลงเม็ดมาแล้วพี่น้อง ดูไปไม่น่าจะเป็นขุดสระน่าจะเป็นเอาดินไปขึ้นเป็น โคก นะ ดูแลทรงแล้ว น่าจะเป็นการเอาดินขึ้นไปเป็นโคกเฉยๆนะครับผมไม่น่าจะเป็นสระ ชมกันยาวๆเลยนะครับกับเจ้า sk140 Super LC ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่น8หน้าอาร์มเสริม3แฉก มุงกี้ 0.5 ลูกบาศก์เมตร ชมกันใกล้ๆเลยนะครับผม วันหยุด ก็หาถ่ายคลิปให้ พี่น้องได้ชมกันนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องรถขุดนี่ ตักดินใส่ดำนี่ สู้ทำงานชั่วโมงไม่ได้นะครับ เพราะว่าทำงานชั่วโมงก็จะได้ เงินเร็วกว่านะครับผม ถ้าตักดินใส่ดำก็จะมีตัวหารทั้งนายหน้าทั้ง รถดำนะครับ แต่ถ้ามาทำงานชั่วโมงแบบนี้ก็ รถแมคโครกินคนเดียวเลยนะครับผม เต็มๆไปเลยนะครับ โอ้ดินสวยมากครับหน้าดิน ดูการทำงานนะครับผม บุ้งกีนี่ยังแน่นเลยนะครับ รักษารถดีมากครับดูสภาพรถไม่มีจระบีเยิ้มไม่มีอะไรเลย ถ้าคนขับรักษารถไม่ดีนี่บูมอาร์มนี่ เปื้อนไปกับจระบีหมด ฟังเสียงบุ้งกีถ้าคนขับไม่อัดจระบีนี่บุ้งกีนี่ดังโอ้ ไม่น่าฟังนะครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ชอบก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับเล็กๆเพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับผม เดี๋ยววันหยุดจะมาถ่ายรถขุดรถแทรกเตอร์รถ ดำให้ดูนะครับ เราก็อยู่กับไอ้เจ้า sk140 กันยาวๆเลยนะครับผม น่าจะเป็นการโยนดินนะ โยนดินไปสร้างบ้านหรือเปล่านะครับไม่ได้ขุดสระนะครับถ้าขุดสระน่าจะลึกแล้ว มีตุ๊กตาสองตัวห้อยอยู่ ใต้บูม มิชลิน เอื้อมสุดบูมเลยนะครับ ดินสวยมากหน้าดิน ทำงานไปเรื่อย นี่นะครับรถใหม่ก็อย่างนี้นะครับทำงานก็ ลูกค้าก็ชอบใจนะครับรถใหม่นะครับเพราะว่ามันเร็วนะครับ เพราะว่า ส่วนมากทุกวันนี้คนก็จะจ้างเป็นงานชั่วโมง ถ้ารถเก่าๆมา ก็ยากครับที่จะมีงานนะครับเพราะว่านายหน้าก็ต้องการรถใหม่ๆนะครับ เพื่อจะไม่เสียงานนะครับผม เพราะว่ารถขุดไม่ งอแงนายหน้าก็มีตังค์นะครับผม ก็นายหน้าทุกวันนี้ก็ สมองใสแล้ว ก็ต้องหารถใหม่ๆมาทำงาน ก็ขอบคุณสำหรับทีมงานนะครับที่มาให้ถ่ายนะครับผม ทีมงานพ่อกำนันครับ ทุกคนนี้แมคโครเยอะ ทำราคาแพงก็ไม่ได้ ทำราคาแพงก็ไม่มีงาน ดูไปดูมาตัวนี้อาร์มไม่ค่อยยาวนะครับ ไม่ยาวเท่า XM ถ้าตัว XM นี่อาร์มจะยาวกว่านี้นะดูทรงนะ อาร์ม boom arm น่าจะเท่าไอตัว SK 120นะครับตัวนี้ น่าจะใกล้เคียงกัน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ